มีอะไรกินบ้างนะ หุยอุ้ยนี่ก็น่ากิน อันนี้น่ากินมาก สั่งไดร์เป่าผมดีกว่า น่ารัก ทำไมไม่เหมือนในรูปเลยอะทำไงดี ไม่ต้องตกใจ คุยกับฉันเหรอ ใช่ หากพบปัญหาการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ สคบ ช่วยคุณได้
ถ้าหากคุณพบปัญหาในการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ สามารถร้องเรียนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ซี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช กรอกข้อมูลของผู้ร้องเรียนและหลักฐานการซื้อสินค้าต่างๆ หลังจากที่ได้รับการร้องเรียน สคบ จะนัดเจรจาไกล่เกลี่ยทั้งสองฝ่าย แต่ถ้าจะให้ดีก่อนซื้อสินค้าออนไลน์ ควรตรวจดูให้รอบคอบว่าร้านค้ามีความน่าเชื่อถือหรือไม่ เท่านี้เราก็จะได้สินค้าที่มีคุณภาพและตรงปกอย่างแน่นอน
ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค